สวัสดีค่ะทุกคน พี่นาซ่อมผ้าแฟนเพจนะคะ ตัวนี้กางเกงลูกค้าส่งมาให้ดูเนาะเขาไปแก้มาแล้ว แต่เขาบอกว่าให้เรามาแก้ซ้ำก็คือทำให้มันสวยงามนิดนึงเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาก็เย็บมาเป็นแบบ จีบจีบย่นย่นอะไรไม่รู้เนาะเนี่ย จริงๆกรณีแบบนี้พี่นาไม่ค่อยได้เอามาให้ดูหรอกเพราะว่าไม่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเอามาให้ดูเนี่ยบางคนไม่เข้าใจเนาะก็คิดว่าอ่าเอามาบูลลี่ช่างอะไรประมาณนี้เนาะได้เย็บนี่ก็จะเป็นถั่วงอกด้วยนะเนี่ย แต่พี่นาไม่ได้บูลลี่นะไม่ชอบไม่ชอบว่าใครแล้วก็ ไม่ชอบไปบูลลี่ใครเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งมากมายแต่ที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันมันเยินจริงๆเนาะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราจะแก้ซ้ำมันก็ต้องเลาะออกก่อนเนาะ การเป็นช่างซ่อมผ้านะคะมันก็ต้องมี ต้องใช้ความคิดต้องใช้สมองนิดนึงนะเวลาลูกค้าเอางานมาให้แก้เราต้องดูว่าเราควรจะแก้ตรงไหนที่งานออกมาแล้วมันจะสวยบางทีเราก็ต้องปิดบางจุดที่เราแก้นะคะเพื่อที่ไม่ให้ เวลาลูกค้าใส่แล้วเดินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนมองเห็นว่าเอองานตัวนี้ไปแก้ไขมาเหรออะไรประมาณเนี้ยเราต้องหาจุดที่พยายามจะไม่ให้รู้ว่างานตัวนี้ถูกแก้ไขมาอะไรประมาณนี้ ขยายเอวออกนิดนึงนะเพราะว่าลูกค้าเอวสามสิบสามแต่ตัวนี้เอวสามสิบสองนะคะ ตะเข็บเป้าเย็บสองเส้นเย็บสองครั้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าใส่แล้วมันจะแตก เย็บเสร็จแล้วเรามาเช็คดูกับขอบ ถ้าขอบโอเคแล้วเราก็ผ่า ผ่าผ้าก็ได้ เพื่อที่จะให้เขาตะเข็บเขาบาง เย็บเสร็จแล้วเราเอาไปขึ้นเตารีดเพื่อที่จะ รีดตะเข็บให้แบะแบบนี้ให้แบะแบบนี้เนาะแล้วเราก็มาทำ ขอบบนนะคะ เย็บขอบบนเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดการกับขอบขอบที่ติดกับตัวกางเกงนะคะ เข้าคอเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บคิ้วนะคะ คิ้วบนคอ ถ้าเราคำนวณระหว่างขอบกับตัวพอดีกันนะคะเราจะไม่ต้องกัดเข็มหมุดหรือว่าเนาเลย วันนี้เปิดร้านได้รับงานจากลูกค้าที่ส่งมาหนึ่งกล่องนะคะ เมื่อเราเย็บไปสักนิดนึงเนี่ยตีนผีเนี่ยเขาจะถีบผ้าชิ้นบนนะคะมาหาเรา มันจะริ้วนะขอบมันจะริ้วเราก็หากระดาษแข็งๆหรือกระดาษทรายก็ได้นะคะมาวางบนนี้ข้างๆตีนผี แก้ไขเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เวลาเราวัดรอบเอวเราวัดรวมนะคะไม่ได้วัดแบบทีละข้างไป อ่าทีละชิ้นนะวัดรวมแบบนี้เลยนะคะ สามสิบสามนิ้วนะคะ สามสิบสามนิ้ว สิบสองครึ่งนะคะ ลักษณะเอวก็จะได้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีจีบแล้วเห็นไหมเนี่ยข้างในนะข้างในเพื่อนดูนะคะ ะตอนนี้พี่นาเย็บล็อกไว้เฉยๆนะคะ ล็อกออกได้ เนี่ยข้างในก็จะเป็นเนียนๆแบบนี้นะคะเนี่ย แก้ไขให้ถูกจุดนะคะแล้วงานของเราจะสวย เนี่ย